รอดูดีกว่า
เหนื่อยที่จะตอบคำถามนี้หรือยัง
รอดูเลยเหนื่อยแล้วจริงๆนี่ EP ที่10 10 10นะครับ EP ที่10 แล้วอะทุกคนยังถามผมแบบว่า
ใช่ หรือ ยังอยู่ในป่าหรือว่าโรงนั้นคือของปลอม
ไม่แน่นะเขาอาจจะแบบว่าถ่ายใหม่แล้วผมกลับมาก็ได้อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้แต่ที่พูดไปก็คือตายแล้วครับตายแล้วจริงๆแต่อาจจะมีกลับมาหรือเปล่านี้ แล้วแต่
จริงๆมันยากไหมคำตอบนี้เพราะหลายคนถามว่าด้วยความที่ช่องวันชอบหลอก
จริงๆปกติจะไปหลอกตอนสุดท้ายไงแต่นี้มาบอกตอนแรกคือตายคนก็จะมักไม่เชื่อแล้วผมดันตายเกือบทุกเรื่องเลยตายบ่อย
ใช่ ก็ใช่ไง
หรือเขาหลอกนักแสดงด้วย
ใช่ ไม่หลอกไม่หลอกบอกจริงๆจริงๆก็ตายจริงๆครับ
ตีรู้สึกไงบ้างว่าเรากับพี่แท่งเหมือนรีบมาแล้วรีบไปเหมือนมีงานต่อ
เบอร์ใหญ่ขนาดนี้จะมาตอนเดียวได้ยังไง
ก็ ได้ครับ
ได้ไปแล้ว
เอาเหรอ
ได้
ได้ไปแล้ว
เอาเหรอ
ได้ตายจริง
จริงๆก็รู้สึกดี รู้สึกดีใจไหมก็ไม่อ่ะเขาเรียกว่ารู้สึกใหม่ดีกว่าเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มารับเชิญแบบนี้เล่นตอนเดียวที่คนก็ยังพูดถึงคนก็ยังจดจำและยังตั้งคำถามเราว่าจะกลับมาไหมจะกลับมาไหมไงก็ต้องขอบ่คุณแฟนๆและกันที่ยังคอยติดตามว่าอยากให้เราอยากเห็นเราในหน้าจอทีวีอยู่อยากเห็นการแสดงของเราอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับแต่ว่าก็
เออ ใช
ตายไปแล้ว
รอติดตามผลงานอีกนิดนึง
อันนี้
ครับผม
จริง
confirm เลยเหรอไม่ต้องรอ
พี่ผมไป confirm ถึงช่องวันเลยนะถึงหน้าจอแบบถึงหน้าจอช่องวันรายการสดๆตอนกลาง
ใช่ใช่ใช่
ก็ยังไม่มีใครเชื่อ
วันเลยอ่ะ ยังไม่มีใครเชื่อทุกวันนี้พี่เชื่อไหมแม้กระทั่งเพื่อนคุณแม่หรือว่าเพื่อนคุณพ่อเนี่ย
หรือว่าหน้าเรามัน ไม่จริงจังหรอ
เออ
ตายจริงไหมลูกเธอตายจริงไหมตายจริงไหมจนแบบตาย
แต่มันเหมือนมีปริศนาไงว่าแบบเอ้ยทำไมแบบไม่เห็นหน้าเราไม่เห็นโผล่อะไร
อ๋อไม่ให้คิวไปถ่ายวันนั้นถ่ายในป่า
เ
จริง
ไม่ใช่
จ
ครับก็ผมอาจจะเป็นปริศนาของเขามากกว่า
อ๋อ
ที่เขาทิ้งไว้
จริงๆว่ามันเกิดการว่าตายจริงไม่จริงเราได้คุยกับพี่แท่งไหมพี่แท่งมีคนสงสัยว่าเราตกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ตายจริงไหม
หลังจากที่ถ่ายเสร็จก็ไม่ได้เจอพี่แท่งอีกเลยครับ
แต่ว่าพี่แท่งตายจริง
หลังจากที่ ถ่ายเสร็จไปออกงานอ่ะหลังจากที่ถ่ายเสร็จอ่ะไม่เจอเลยที่ไปออกงานที่เมดพี่แท่งไม่มากับผมเลย
แสดงว่าพี่แท่งก็คือตายจริง
พี่แท่งก็แบบว่างั้นลูกไปรับผิดชอบกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันงงมาสงสัยมาไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นประเด็น
ก็จริงๆก็แอบสงสัยเนอะจริงๆขนาดเราแบบสารภาพจริงๆแล้วว่าเราตายนะบทเขาเขียนออกมาให้ตายเพราะอย่างที่บอกกันว่ามันเป็นทายาทหมายเลขหนึ่งซึ่ง ถ้าผมไม่ตายพี่แท่งไม่ตายมันก็ไม่มีการหาทายาทใช่ครับผมใช่มันก็ไม่มีการหาทายาทใหม่อ่ะซึ่งมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
ก็ไม่ถึง EP 10 ใน part ของค่าตัวเราได้ครบเนอะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่ ได้ครบครับได้ครบครับได้ครบได้ครบ
เพราะว่าคนงงว่าด้วยความที่เราเป็นพระเอกระดับต้นของช่องแต่ไม่น่าเชื่อว่ามารับเชิญแล้วก็ไปเลย
อันนี้ผมเป็นคนยังไงก็ได้เขาให้ผมยังไงผมก็ไปอย่างนั้น
อีก part หนึ่งคนก็มองว่าเราเป็นลูกพี่แหม่มทีไรตายทุกที
โอ้ยแต่ว่าเรื่องก่อนหน้านี้กับพี่แหม่มเรายังได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรยังได้เดินเรื่องทั้งเรื่องดีกว่าเดินเรื่องได้แบบได้ผูกพันกับตัวละครได้ผูกพันกับคนดูได้คนดูได้รักตัวละครที่ผมเล่นได้รักตัวละครที่ทุกคนแสดงออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมีการผูกพันมากกว่านี้อันนี้มาตอนเดียวไม่รู้ว่า
เดินเรื่องนิดนึง
อาจจะผูกพันแล้วก็ได้เนอะ
จริงๆมีความสงสัยว่าคนจับผิดว่าเล่นเรื่องที่แล้วกับพี่แหม่มลูกพี่แหม่มก็ตาย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ตายพอมาเล่นเรื่องนี้ก็ตาย
ใช่ ไม่ต้องย้ำตายใส่ผมก็ได้พี่ตัวละคร
อ๋อ
มีความสงสัยไหมว่าถ้าเรื่องหน้าเราไม่ขอลูกพี่แหม่มแล้ว
เฉยๆ อ๋อเรื่องหน้าไม่ตายแน่นอนครับเรื่องหน้าไม่ตายครับ
เออ
หมายถึงว่าเป็นลูกพี่แหม่มเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ลูกพี่แหม่มแต่ว่าเรื่องหน้าที่ผมจะเล่นไม่ตายแน่นอนครับ
เรามีการบอกพี่ป้อนหรือพี่บอยไหมว่าถ้าเป็นลูกพี่แหม่มอีกขอ จบเรื่องเลยไม่ตาย
พี่เอาจริงๆไหมผมแทบ หลังๆพอผมแบบไม่ได้แบบบอกพี่บอยพี่ป้อนเลยว่าแบบเราจะเล่นบทอะไรจะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีการที่เขาไปเรียกคุยแล้วแบบเล่นปะลุยปะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ครับพี่ได้ครับพี่อย่างเงี้ยไปครับพี่ได้แค่นี้เองครับพี่ไปครับ ลุยครับ
ไม่ปฏิเสธ
ก็จริงๆอย่างที่บอกไปเนอะอย่างที่ตีเคยพูดทุกครั้งว่าตีรู้สึกว่าตี achievement สำหรับหน้าที่การแสดงของตีไปแล้วอ่ะรู้สึกว่าตีพร้อมที่จะเล่นทุกๆบทบาทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับสงครามสมรสมันเป็นอะไรที่
ฟินแล้ว
ใช่มันเป็นอะไรที่ฟินสำหรับในชีวิตของตีแล้วตีรู้สึกตี achievement ตีประสบความสำเร็จของตีแล้วอะไรเงี้ยแล้วนอกนั้นตีก็จะทำเต็มที่ที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้นอกเหนือจากจะมีอะไรที่เราสนใจจริงๆอยากทำจริงๆแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราพร้อมจะทำทุกอย่างที่ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจให้เป็นคนวางแบบแผนให้เรามากกว่าก็ขึ้นอยู่กับองค์กรช่องวันครับว่าจะให้เราไปทางไหนครับ
เรื่องใหม่มาหรือยัง
มาแล้วครับ
อันนี้ยาวไหม
<laughs> ยาวไหมหมายถึงว่าผมยาวไหมเหรอ
ยาวไหม
จะได้เล่นยาวๆไหมเออ
อ๋อยาวยาวแน่นอนครับยาวแน่นอนยาวแน่นอนไม่อันนี้พูดตรงนี้เลยว่าไม่มีแบบว่าตอนเดียวเนอะสองตอนไม่มีครับอันนี้อยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆ
แหม เออ เอออยู่กันยาวๆนะ
เขาห้ามบอกเลยนะ confidential แต่ผมก็แอบพูดได้นิดนึงว่าแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ยากที่สุดแล้วก็
เดี๋ยวเฉลย
เอ้ยไม่ต้องพูด ถ้ามีเหนียงรู้อยู่อะมีเหนียงรู้อยู่ก็จริงๆก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็เป็นอะไรที่
อ๋อ
เต้นเป็นอะไรที่ ภูมิใจนะผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่ผมได้เล่นบทนี้แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆแล้วจะทำให้ดีที่สุดสำหรับบทนี้ครับจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นอะไรที่ ยากมากแล้วผมเชื่อว่า คนหลายๆคนแฟนๆอยาก จะดูเรื่องนี้แน่นอนครับ